เอาละสิครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากลายเป็นความจริงปรากฏไปเป็นที่เรียบร้อยครับก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในประเทศไทยครับล่าสุดครับตู้เย็นคลั่งไทยแบบสุดๆครับหลังมีการประกาศรายชื่อออกมาแล้วครับเกิดอะไรขึ้นมาดูกันนะครับงานนี้มีเซอร์ไพรส์ครับจับตา FIVB จะรวบข้าวหลามคู่หรือไม่เป็นไปได้หรือไม่มาดูกันพร้อมอัปเดตสถานการณ์ของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยในรายการชิงแชมป์โลกนะครับแล้วก็มาปิดท้ายกับชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงของวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ครับล่าสุดเจอรับน้องหนักมากเป็นไปได้ยังไงครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปเป็นที่เรียบร้อยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับข่าวนี้เกี่ยวพ่วงกับประเทศไทยของเราแบบเต็มๆก่อนที่ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ครับล่าสุดมีความเคลื่อนไหวใหญ่ความจริงปรากฏของจริงครับล่าสุดครับทีมวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามครับได้มีการประกาศรายชื่อครับ16ผู้เล่นที่จะเดินทางมาแข่งขันในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยครับโดยรายงานยืนยันอย่างชัดเจนครับว่าเวียดนามเอาจริงแบบสุดๆครับขนทัพนักกีฬาชุดใหญ่ครับนำทีมโดยโฟทีทานที่ทานทุยครับใน ฐานะกัปตันทีมนะครับแล้วก็พ่วงด้วยสตาร์นะครับอันดับหนึ่งของเวียดนามนะครับอย่างตู้เย็นนะครับเป็นกำลังหลักในตำแหน่ง B หลังนะครับและที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมก็คือการยืนยัน confirm ครับว่าตู้เย็นไม่ได้มาคนเดียวครับงานนี้เวียดนามจัดบ้องโซเยคู่ข้าวหลามคู่ครับด่านทิฮงครับสตาร์วอลเลย์บอลหญิงอีกหนึ่งคนนะครับที่ขึ้นมาจากชุดดาวรุ่งนะครับเรื่องนี้น่าสนใจเพราะอย่างที่เรารู้เราทราบครับเวียดนามเป็นหนึ่งในตัวแทนจากชาติเอเชีย ที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับโดยอยู่กลุ่ม G ร่วมกับโปแลนด์เยอรมันและก็เคนยานะครับ16 คนนี้เดี๋ยวจะมีการตัดให้เหลือ14 คนแน่นอนนะครับประเด็นที่ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างก็คือกรณีของตู้เย็นครับคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเองเนี่ยถ้าว่าตอนนี้ยืนยันการันตีนะว่าคลั่งไทยแบบสุดๆเลย แฟนกีฬาวอลเลย์บอลไทยเนี่ยนะครับจะได้เห็นตู้เย็นมากที่สุดอาจจะถึง3ครั้งกันเลยทีเดียวนะครับก็ไล่เลี้ยงแต่เดี๋ยวซีวีลีกที่จะเกิดขึ้นสัปดาห์แรกนะครับสนามแรกที่ประเทศไทยนะครับเวียดนามจะมาเยือนไทยด้วยนะครับเท่านั้นไม่พอชิงแชมป์โลกเนี่ย ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ตู้เย็นก็จะมาประเทศไทยอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ในช่วงสิ้นปีครับในการแข่งขันซีเกมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพตู้เย็นก็จะมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหเรียกได้ว่า แบบมาแบบคลั่งไคล้ไทยแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับแล้วกระแสหลังการประกาศรายชื่อเนี่ยบอกได้เลยว่าเวียดนามมั่นใจสุดๆว่าจะทำผลงานทะลุเป้าอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า มันมีเซอร์ไพรส์นะครับอย่างที่บอกว่าพอมีตู้เย็นแล้วเนี่ยก็มีด่างที่ฮงมาด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเวียดนามเนี่ยพร้อมใส่สุดนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ของเวียดนามบอกว่า ครั้งนี้นะครับสาวเหงียนมีเซอร์ไพรส์แน่แล้วจะทำให้คนไทยเนี่ยได้ดูให้เห็นถึงศักยภาพของทีมเวียดนามที่จะมาไล่ล่านะครับเหรียญทองในช่วงปลายปีนี้ด้วยนะครับ <laughs> เรียกว่ารายชื่อที่ออกมาเนี่ยผมพูดได้เลยนะคือฮาสุดๆเพราะว่าโหเวียดนาม สุดยอดของความมั่นใจอะนะครับพกมา2คนเลยนะครับทั้งด่านที่ฮงแล้วก็ตู้เย็นด้วยกรณีนี้น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเคสของตู้เย็นเนี่ยนะครับหลายคนก็สงสัยว่าจะได้แข่ง วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกหรือไม่นะครับหลังมีข้อสงสัยกันเยอะผมเล่าแบบนี้เลยนี่จะเป็นเวทีสำคัญถ้าหากตู้เย็นแข่งได้เนี่ย นะครับผมว่าทางฝั่งของฝ่ายจัดการแข่งขันใหญ่อย่าง FIVB เนี่ยก็น่าจะต้องมี action อะไรบางอย่างนะครับเรื่องที่ เราจับตามองกันมากๆก็คือช่วงหลังเนี่ย ทางฝั่งของ FIVB รวมไปถึง Volleyballworld VNL เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะ fix นะครับแล้วก็ซีเรียสเกี่ยวกับการจับตรวจโดปนักกีฬามากๆนะครับแล้วก็เราจะเห็นช่วงกระแสหลังๆว่ามีนักกีฬาวอลเลย์บอลในระดับโลกหลายคนเนี่ยโดนแบนเยอะมากเกี่ยวกับการโดปอะไรต่างๆซึ่งก็มีการวิเคราะห์กันว่าเคสของตู้เย็นรวมไปถึงข้าวหลามคู่อย่างที่ฮงเนี่ยไม่น่ารอดเกี่ยวกับเคสนี้โดนตรวจแน่ๆนะครับซึ่งอาจจะเกิดความจริงปรากฏนะครับในช่วงของการแข่งขันชิงแชมป์โลกก็ได้นะครับไม่แน่ตู้เย็นเนี่ยอาจจะได้มาประเทศไทย2ครั้งนะครับซีเกมอาจจะไม่ได้มาก็ได้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรแต่ผมพูดได้เลยนะน่าสนใจนะสำหรับ รายการชิงแชมป์โลกเนี่ยสีสันเยอะมากๆเลยทีเดียวนอกเหนือจากกรณีของเวียดนามนะครับที่มีการประกาศรายชื่อ16ผู้เล่นออกมาแล้วเนี่ยกระแสส่วนหนึ่งของทีม วอลเลย์บอลหญิงไทยก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวเพราะว่าก็เริ่มมีคนตั้งคำถามแล้วก็ตั้งกระทู้แล้วนะครับสำหรับทีมสาวไทยของเรา ว่าจะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่แข็งแกร่งเหมือนเดิมได้หรือไม่นะครับเพราะว่าถ้าอ้างอิงจากผลงานใน VNL 2025 เนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่เจอกับสถานการณ์ยากลำบากนักกีฬาบาดเจ็บขาดความมั่นใจนะครับ โดยก็มีการตั้งกระทู้คำถามอย่างชัดเจนนะครับว่าถึงเวลาแล้วที่ทีมสาวไทย ชุดใหญ่นะจะต้องโฟกัสไปที่รายการที่ใหญ่ที่สุดของโลกก็คือวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับและประเทศไทยแล้วก็เป็นเจ้าภาพด้วยโดยมีการออกมาเรียกร้องอย่างชัดเจนในกรณีของชัชชุอร โมกศรีนะครับบุ๋มบิ๋มหรือหัตถยา บำรุงสุขเนี่ยถ้าเกิด ยังไม่หายแบบ 100% นะครับยังไม่สามารถที่จะแบบเล่นได้แบบ 100% เนี่ยก็ควรจะพักทั้งสองคนจากการแข่งขัน CV League ที่จะเป็นรายการคั่นก่อนเข้าสู่รายการชิงแชมป์โลกนะครับซึ่งแฟนๆวอลเลย์บอลหลายท่านต่างก็เห็นตรงกันอย่างชัดเจนนะครับว่าทีมสาวไทยในชุดชิงแชมป์โลกเนี่ยต้องเป็นกลุ่มผู้เล่นที่ดีที่สุดพร้อมที่สุดฟิตที่สุดนะครับซึ่งหลายคนก็แอบเป็นห่วงแหละนะครับอย่างชัชชุอรผลงานของเธอนะครับมีดีอยู่เกมญี่ปุ่นเกมนึงนะแต่ก็เจ็บไปอีกเนี่ยหลายคนก็เลยบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับซีวีลีกเยอะแต่เน้นมากๆก็คือต้องเน้นในชิงแชมป์โลกให้เต็มอัตราศึกนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าอย่างที่บอกว่าซีวีลีกเนี่ยทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับก็ประกาศยืนยันอย่างชัดเจนว่าจะส่งสาวไทยชุดใหญ่นะครับไปร่วมแข่งขันปะทะกับทั้งเวียดนามอินโดแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับเพราะว่ารายการนี้นะปัจจุบันเนี่ยมีการนับในเรื่องของ ranking คะแนนสะสมโลกของ FIVB ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่า แสดงจุดยืนออกมาอย่างชัดเจนนะครับซึ่งหลายคนก็แอบเป็นห่วงก็น่าจับตามองนะทีมสาวไทยในชุดชิงแชมป์โลกเนี่ยผมเนี่ย คาดเดายังไม่ออกเลยนะครับว่าจะออกมาหน้าไหนกันแน่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอก VNL แล้วก็ค่อนข้างที่จะกระท่อนกระแท่นตัวหลักๆก็ยังไม่ครบเดี๋ยวมาดูกันว่าช่วงเวลาที่เหลือต่อจากนี้เนี่ยนะครับทีมสาวไทยของเราจะดีขึ้นหรือเก่งเพิ่มเติมขึ้นหรือไม่ก็มาดูกันนะครับมาปิดท้ายกันที่กระแสของวอลเลย์บอลเกาหลีใต้กันหน่อยนะผมพูดได้เลยว่านี่คือชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงของเกาหลีใต้นะคือคิดไม่ออกเหมือนกัน ถ้าเกิดพลิกกลับมาเนี่ยถ้าไม่ใช่เกาหลีแล้วเป็นไทยเนี่ยนะครับต้องเจอสถานการณ์อย่างนี้จะทำยังไงเนาะเพราะว่าเกาหลีเนี่ยนอกเหนือจากที่ต้องตกชั้น จาก VNL นะครับลงมาเล่นนะในรายการอื่นก็แน่นอนก็ต้องเป็น AVC Nation Cup นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่าโหแฟนๆวอลเลย์บอลของเกาหลีก็โหแสดงอาการหมดศรัทธากับทีมเยอะนะครับบางคอมเมนต์เนี่ยผมเห็นแล้วก็สงสารนะ บางคอมเมนต์เกาหลีนี่คือ ประณามนักกีฬาของตัวเองยับเลยนะครับบางคอมเมนต์ก็บอกว่านักกีฬาระดับ โคโววีลีกเนี่ยเอาจริงนักกีฬาระดับโรงเรียนหรือมหาลัยยังเก่งกว่าด้วยซ้ำนะค่าจ้างเงี้ยคือคอมเมนต์กันหนักขนาดนี้เลยไอ้เรื่องของรับน้องในประเทศด้วยกันเองมันไม่เป็นไรหรอกครับแต่ว่ากลายเป็นว่าตอนนี้เกาหลีพอหล่นลงมาสู่ระดับเอเชียสิ่งที่ต้องเจอก็คือการถูกล้อเลียนนะครับจากบรรดาชาติในย่านเอเชียโดยเฉพาะกลุ่มอาเซียนนะครับนำทัพโดยเวียดนามเนี่ยก็เปิดฉากรับน้องฝั่งเกาหลีแบบเต็มๆนะครับด้วยการตั้งคำถามว่าวันนี้เนี่ยเกาหลีสู้เวียดนามได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าอ้างอิงทั้งในเรื่องของผลงานในช่วงหลังที่เจอกันเกาหลีก็โดนเวียดนามนะครับแล้วก็เท่านั้นไม่พอเรื่องของแรงกิ้งก็เป็นรองเวียดนามเหมือนกันนะครับแถมเวียดนามเนี่ยยังเป็นมหาอำนาจนะครับ AVC Nation Cup ที่คว้าแชมป์มาแล้ว3สมัยซ้อนนะครับแล้วก็มีซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของจักรวาลอย่างตู้เย็นนะครับเป็นตัวชูโรงมี 4T ด้วยนะครับคอมเมนต์ของเวียดนามก็โวยับเลยว่าณวินาทีนี้เกาหลีไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขาคู่ต่อสู้ของพวกเขาคือทีมสาวไทยของเราเท่านั้นเกาหลีเนี่ยคือม้านอกสายตาไปเลยดูดิเจอรับน้องหนักนะครับแล้วก็เจอล้อเลียนกับการตกชั้นมาแบบเจ็บปวดมากๆเลยก็ต้องไปวิเคราะห์แบบนี้นะครับว่าเกาหลีจะกลับมาได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมรู้อย่างเดียวว่าเกาหลีมีงบประมาณเยอะนะครับแล้วก็เกาหลีก็มี passion ที่อยากจะนำพาความรุ่งเรืองให้กลับมาอีกครั้งสู่ทีมชุดหญิงของพวกเขานะครับหลังช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับจากชุดเจ๊คิมโอลิมปิกที่ทำผลงานได้น่าประทับใจเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นดาวรุ่งผลงานมันสารวันเตี้ยลงซะเหลือเกินนะครับก็มาดูว่าจะเป็นยังไงโดยเฉพาะเมื่อช่วงเช้าผมก็รายงานไปแล้วว่าเกาหลีก็มีแผนจะมีการหาลูกครึ่งนะครับสูงยาวเข่าดีเข้ามาเสริมนะครับเพื่อทำให้เกาหลีมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นไม่แน่เหมือนกันนะตู้เย็นอาจจะโดนสวนกลับหักมุมมีสง่องเหมือนกันถ้าสามารถเกาหลีสามารถโอนสัญชาติหรือดึงลูกครึ่งเจ๋งๆเข้ามาแล้วทำให้ทีมแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นอันเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่นี่คือชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงของวอลเลย์บอลเกาหลีใต้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ